บทเสริมที่หก
ดูก่อนโมคคัลลานะ เธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจะไม่ชูงวง ถือตัวถือตน เข้าไปสู่ตระกูล เราจักไม่พูดถ้อยคำอันจะเป็นเหตุ ให้ทุ่มเถียงทะเลาะแตกสามัคคีกัน เราไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แล้วตรัสธาตุกรรมฐาน ว่าธาตุเหล่านั้นก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ด้วยตัณหาและทิฏฐิ หลังจากอุปสมบทแล้วได้เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะ ก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์จนถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์เพราะธาตุกรรมฐานนั่นแล ธรรมชาติของจิต ย่อมคิดในสิ่งที่ไม่มี ส่วนสิ่งที่มีอยู่ ไม่คิดเพราะคิดไม่ได้แต่รู้ได้ ดังนั้น รู้เท่ากับสิ่งที่มี คิด เท่ากับสิ่งที่ไม่มี แต่สุดท้าย จะรู้แจ้งแทงตลอดในความ ไม่มี ไม่ใช่ ความมี สุญญตาธาตุ เท่ากับธาตุแห่งความว่างเปล่าจากตัวตน ไม่มีตัวตนในธาตุ เพราะธาตุ ก็เป็นสักแต่ว่าธาตุ จะเป็นตัวเราของเราได้อย่างไร เลิกไปตู่เอาธาตุตามธรรมชาติมาเป็นตัวเรา ของเราได้แล้วครับท่าน โดยการเจริญธาตุกรรมฐานนั่นแหละ พอนวลจันทร์